สวัสดีจ้า วันนี้แม่ซื้อไข่มาใหม่ๆนะคะ รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมค่ะ ลูกชิ้นจ้า ปลาร้าบองจ้า กุ้งจอม กุ้งจอมนี่อร่อยนะคะ แม่เคยกินมาแล้วอร่อยมากจ้ะ อันนี้ลูกชิ้นจ้า หกสิบห้าบาทจ้ะ ปลาร้าบองสิบบาทจ้า อยู่ติดถนนเสียงรถค่ะ รถผ่านไปผ่านมาขออภัยด้วยจ้า ใหม่ๆเลยค่ะ ไข่จ้ะ ขายลูกละห้าบาทนะคะ อันนี้กับข้าวไว้ตอนเที่ยงค่ะ มาชมด้วยจ้า ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า